Hello guys, are you okay guys? ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shadow Fight นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีปืนอะไรไม่รู้ผมลืมชื่อแล้ว มา ช่วย บุกไปหรือว่ายังไง
First blood.
ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากนาย แต่ยังไงฉันก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่ดี ปืนทอมสันเหมือนเดิม ถ้าตอนนี้ผมรู้ว่าปืนทอมสันเนี่ย ผมถนัดกับผมมากที่สุดแล้ว แต่คนนี้ไหนขอดูหน่อย เพื่อ ทอมลูกซองกับไอฟาร์มาส่วนคนนี้หลบไปหน่อยหลบไปหน่อย ลูกซอง MP40 โอ้คนนี้น่าจะรวยนะเนี่ย สุดยอดของความรวย ผู้หญิงผมจะตามผู้หญิงคนนี้ไปเพราะผมเป็นปืนระยะ100 เมตรเอ้ยระยะ60ผมต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วผมก็จะสแกนได้ เพราะถ้าอยู่มุมขอบๆมันจะสแกนไม่ค่อยได้ ไม่รู้เป็นไร ผู้หญิงมี2คนอยู่นะ อันนี้คือสัญญาณเตือนบอกว่าให้ผมออกมาจาก
First blood.
บอกให้ออกจากบ้าน
Double kill. Double kill. Triple kill.
ต่อไปกันไป ที่ผมส่งมามันไม่ค่อยเจอเลย เอ่ยตัวดีผมเลย <laughs> ที่ผมพูดไปว่าร้านการ้านกาแต่ว่านะครับท่านช่อง เคโรอะไรนะผมเป็น FC ของเขานะเคโรอะไรสักอย่างนึงอะ ที่เขา เล่นเกมเลยนะไออินเทอร์เน็ตนะไอเกมเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาบอกว่าเขาพูดว่าร้านกาผมก็เลยชอบชื่อไงร้านกาชัดๆ <laughs> มันตลกดีพี่เขามันชอบเขา ผมชอบพี่เขาตลก เป็นแนวกับผมเลย โอเคผมต้องมาตรงช่วงเติมนี้แล้วก็เปิดจอสแกน ไหนพวกนายอยู่ตรงไหน มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นน่ะต้องไป ทุกคนมีอยู่สองตัวอยู่ฝั่งขวามือเห็นยัง
First blood. Double kill.
โอเคไป มีอีกคนนึงอยู่บนสอง มีอีกตัวหนึ่งมาอยู่บนไอสะพานใหญ่ๆนั่นนะ
Ace.
โอ้โหอีกคนนึงแล้วมั้ง ไหนขอดูหน่อยสิ AC 80 yes sir วันนี้มี AC 80ใช่ ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับทุกคนเล่นได้ดีมาก ทุกคนได้ลงวิดีโอลง YouTube ได้นะครับผมพูดจริงครับ โอเคตอนนี้ต้องตรงไป ตรงไปยาวไกลตรงไปยาวไกล แต่เพื่อน ขอปรับเสียงอะไรแป๊บนึง โอเคเสียงเป็นค่อนข้างชีพใจ เปิดจอสแกนผล ตรวจออกมา โอเคผมต้องบุกไปทำไมเนี่ยให้ตายเถอะ ทำไมเขาต้องเป็นคนบุกด้วย โอ้
เจอศัตรูเจอศัตรู เดี๋ยว พบศัตรูแล้วเพื่อน ผมเห็นศัตรูแล้วอยู่ตรงนี้
รู้แล้วกำลังไป
สองทุ่มหนึ่งอ่ะสองทุ่มหนึ่งอ่ะคิดเอาสองทุ่มหนึ่ง
เราต้องลงไปก่อนสิครับรออะไรล่ะครับ
โอ้ยแล้วมันยืนอะไรวู้ เป็นโง่เลย
โอ้ยเดี๋ยว
ขนาด
Double kill.
ขอบคุณสำหรับยานะครับจะรับประทานยาให้อร่อยครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอปั๊มยาก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับยอดไลค์นะคะแต่ที่จะขอบคุณจริงๆคืออยากลืมกดไลค์ช่องผมด้วยเดี๋ยว
Double kill.
โอเค
เก่ง
มีคนปิดฉากแล้วเพื
เก่ง
่อน กลายเป็นคนตอนนี้ผมกลายเป็น friendly เลยเนี่ยโอเคเอา AC 80เลย
ชนะแล้ว
มีใครรู้ชื่อช่องผมไหมครับผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ
แม่โฟอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแกงก็โหโรงพยาบาลให้เพิ่มอยากพามไปงานบวช
ตาไปถึงผมถ่ายวิดีโออยู่ ช่องผมชื่อว่า Shadow Fight นะคะ Shadow
เดี๋ยวจะเอาซองชาร์จงัดหัวมาเลย
อะไรนะลูกซอง M1887 นะ
นี่ เชดว่าเชดว่า
ครับ
เชด ผมมาส่ง ไม่เห็นศัตรูแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆ ผมเห็นศัตรูแล้ว ของงัดหน่อยของงัดหน่อย
ยิง
First blood.
ผม
มันอยู่นี่ตัวนึง อยู่หลัง จับไปเลย ไหนอะอยากยิง
Double kill.
เป็นไง แรงไหม ซองช้าอะแรงเปล่า
โอ้ยไอ้นี่
เพื่อนที
ไอ้มันเอาปืน AC 80เดียวเกี่ยว อันเดียวกับเราเลยโอเคตอนนี้ขอ
เรา
โอเคตอนนี้ครบเรียบร้อย
เก็บปืน
อยากใครได้อะไรไหมบอกหน่อยตอนมีทอมสันมี AC 80
ไอแนมมาชิ สัตว์เลี้ยงเราออกนอกห้องแดงๆแต่เราออกไม่ได้เลย ดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว ดูครับโอ้ย โอ้ย
First blood. Double kill.
เคลียร์กันหมดโอ้ยยัง รีบปีตาเดียวเลย ใช่
Triple kill.
บูยาบูยา เดี๋ยวผมขอเพิ่มเพื่อนได้ไหมครับผมขอเพิ่มเพื่อนได้ไหมครับ
กันแน่ ลองชาร์จตัวจริงกันแน่
ผมจะมาเล่นดนดัวกับหมาป่าเดียวดายดูซิว่าคุณจะไปรอดไหมครับ
ลองเล่นสองชาร์จดูก็แดก แต่สองขวบ
อย่าลืมตอบเป็นเพื่อนด้วยนะครับ
ยาครับไอ้เหี้ยอาฮ่าบรรลุโก้
สวัสดีครับ อันนี้ผมเชิญทีมสุ่ม นะคะท่านผู้ชม อุ้ยชม ผมรู้แล้วเอาอะไร ง่ายๆจบ ไปลูกพ่อไปไปไป โอเคศัตรูเรื่องหาเธอ มีคนมาที่ฐาน โอเค ได้เหรียญละ20เพื่อนระวังนะเราคิดว่าผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะมันเป็นโปรและอย่าเอาโผล่หัวจากรูด้วยล่ะเดี๋ยวเฝ้าให้ อ้าวก็ โอ้ยิงตาย ผมบอกแล้วให้ระวังเพราะหนึ่งในอ่ะ เพตตี้ แกมาอยู่บนหัวฉันได้ไงเนี่ย โอเครู้เลยไอ้พวกระวังนะพวกเราต้อง ระวัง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  โอเคเพื่อนทำได้ดีมากเลยขอชมเลย โอเคเราว่าเกือบแล้ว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  ตอนนั้นนายไป โอเคเพื่อนขอปืนดีๆหน่อย อย่างเช่น AC80 เพราะมุมเนี้ยมันสามารถยิงได้ หรือปืน เร็วนั่นแหละใช่ โอเคเพื่อนช่วยไปเป็นโล่กำบังให้หน่อยนะเพราะเราจะยิง กูรู้ว่ามึงจะยิงอีดอก โอเคมาตรงฝั่งนี้มึงจะยิงกูไหม โอ้ยเพื่อนตายแน่นอนค่ะ รับรอง 100% ตายแน่นอน 100%ข้อกำซ้ำ เยี่ยมมาก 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 นายพลิกสถานการณ์ได้ แต่ของจริงนี่แหละคือนี้แหละ ระวังนะเพื่อน เพื่อนโยนระเบิดน้ำแข็งนะ3 2 1โยน เออ แจ๋ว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  ทีนี้เหลืออีกแค่ตาเดียวก็จะได้จบจบสักที เราจะเอาปืน นี้ นี่เพราะมันไว้สองอันได้ด้วยเจ๋งไหมล่ะ ระวังเพื่อน เอ้า จบเย้ อันนี้ลองไปโซนฟรีสไตล์นะ โอ๊ะที่ลืม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปการเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ